สวัสดีครับ ผม DEEN VLOG นะครับ ผมดีใจมากๆนะครับ ทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่วันนี้นะฮะทุกคนกลับมากับคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ อีกแล้วทุกคน พูดตรงๆนะครับทุกคนผมยังตั้งชื่อรายการไม่ได้ และผมก็จะบอกว่าผมยังตั้งชื่อรายการไม่ได้จริงๆ วันนี้นะฮะทุกคนเป็นธีมแบบอาหารอเมริกันอาหารอาหารฝรั่งทุกคนนึกออกไหมฮะทุกคนวันนี้เรามี double cheese พิซซ่าเพิ่มชีสอีกทุกคนธีมชีสทุกคนเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์อเมริกันชีสเบอร์เกอร์จากลำบวก ทุกคนเขาไม่ได้จ่ายให้ผมนะ ผมซื้อเอง แต่ถ้าเจ้าของดูอยู่ก็สมควรนะทุกคน นี่เป็นไส้กรอกเยอรมันทุกคนนี่ของแบรนด์เดียวกันของเขาเหมือนกัน แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไก่ทอด แล้วก็ภรรยาผมทำซอสชีสทุกคนซอสชีสใส่มาม่าใส่ซอสมาม่าเกาหลี แล้วก็อันนี้เป็นซอสชีสจริง ๆ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนนี่คือของที่ผมชอบมากๆ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยน้ำอัดลมทุกคน น้ำดำตาเสือดาว โว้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  เฟรนช์ฟรายอะทุกคน เฟรนช์ฟรายจิ้มซอสชีสนะทุกคน ชีสจริงๆทุกคนดู อือหือ อันนี้คือ powder cheese นะทุกคน คือเป็นชีสจริงๆนะมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็เขาเอาไปบดทุกคน โรยทุกคนดู ฮะเอาพาร์เมซานชีสพูดผิดทุกคน ชีสยั่วๆจ้า อันนี้ไก่ทอดทุกคน กินกับซอสชีสมาม่าเกาหลีทุกคนดูภรรยาผมทำนะโอ้โหทุกคน ชีสมาม่าเกาหลีเยิ้มๆยั่วๆจ้า ทุกคนดู อืม อร่อยอร่อยอืมอร่อยทุกคนอร่อยมากเลยเฮ้ยอร่อยว่ะ ไม่เคยกินภรรยาผมทำให้ ทุกคนดู หลับตานี่เห็นไก่ทุกคน ลองจิ้มกับซอสชีสปกตินะทุกคนดู อือหือ อือหือ ชีสเบอร์เกอร์ทุกคน นี่เป็นอเมริกันชีสเบอร์เกอร์เป็นเนื้อไอเนี้ยเนื้อแองกัสทุกคน เป็นเนื้อวัวแองกัสแล้วก็อเมริกันชีสเบอร์เกอร์ลงไปชีสเบอร์เกอร์จิ้มด้วยชีสอีกทีทุกคน เห็นไหมดะโอ้โหทุกคน ดู ว้าว ทุกคน อือหือ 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 ตากล้องกลืนน้ำลายทุกคน อือหือ อือหือดู อือหือ เดี๋ยวลองเอาอเมริกันชีสเบอร์เกอร์ทุกคน จิ้มกับซอสชีสเกาหลีทุกคน ดู อืมอืมอันนี้อร่อยมาก นี่คือไส้กรอกเยอรมันนะฮะทุกคนจากจากเจ้านี่แหละเจ้าเบอร์เกอร์นี่แหละนี่จิ้มกับซอสเกาหลีทุกคน ไส้กรอกเยอรมันทุกคน มันคือไส้กรอกที่แบบได้กลิ่นสมุนไพรเดี๋ยวเรามาลอง triple cheese pizza ทุกคนผมสั่ง double cheese pizza ใช่ไหมผมเพิ่มพิซซ่าอีกเอ้ยผมผมเพิ่มชีสอีกทุกคนไอ้นี่เป็นพิซซ่าแบบบางนะฮะทุกคนแป้งบางผมชอบพิซซ่าแป้งบางทุกคนโรยด้วยผงพาร์เมซานชีสทุกคนดูโอ้โหทุกคน ทุกคนพาร์เมซานชีสราดซอสเกาหลีทุกคนทุกคนครับเดี๋ยวผมกินให้ดูนะทุกคน อือชีสอย่างเดียวเลยอือ มันดีจริงๆทุกคนใส่ซอสชีสลงไปอีกนะทุกคน ดู อือหือ อือหือ อือ ไอ้พวกกิน เอ เอส เอ็ม อาร์ กินหมดนะแบบเนี้ยเขากินยังไงทุกคนกินเยอะมากเลยผมอิ่มแล้วทุกคนวิธีการกินแบบนิวยอร์กพิซซ่านะฮะทุกคนเอาแบบนี้ฮะทุกคนแล้วก็แล้วก็ทำแบบนี้ก็ต้องพับอย่างนี้ทุกคนนี่คือวิธีการกินแบบนิวยอร์กพิซซ่า one dollar พิซซ่าเต็มมากเลยที่นิวยอร์กมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆไม่ใช่ทั้งฐานนะคือแค่แค่แค่ซีกนึงแต่ว่าซีกนึงไม่ใช่อย่างนี้นะใหญ่ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนผมอิ่มแล้วทุกคนผมไม่รู้ว่าเขากินไปได้ยังไงทุกคนทั้งหมดนี้แต่ผมกินไม่ได้ทุกคนเบอร์เกอร์สองลูกพิซซ่าถาดใหญ่เพิ่มชีสแล้วก็ซอสชีสแล้วก็ไส้กรอกเยอรมันเบอร์เกอร์สองลูกแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายทุกคน จบคลิปแค่นี้เลยกันทุกคนเอาไว้เจอคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้โชคดีฮะทุกคนไป ไปแล้ว